เอากราบสวัสดีครับทุกคน
If they think I'm a monster,
จะมา เล่นโหมด 4 v 4
I'll give them a monster.
แบบ
ให้ 4 ดาวนะครับผมว่าวันนี้เล่นไม่เยอะ
ถึง 99 เลยนะ อีกทีหนึ่งนะฮะ โอ เคไม่
The young Tatsuya knows how to get things done.
รีบไปลุย ไป สวดไปเลยนะครับ สมไปเลย โอเคก็เจอตัวแรกยิงไปใส่เลยทุกคนนิดนึง เอาแก รีบไปเลยเลย เลย บุกเลย ลงโอ้ยศัตรูมา ไม่รอมันสวยงามกระโดดไปตีตาย
Double kill.
ไม่ช่วย เองฆ่าเพื่อนฉันเหรอ โอเคตอนแรกเราก็ได้ของหนึ่งแล้วนะ ไปกันต่อเฮ้ย เจอกันหมดแล้ว
ช่วยด้วย
อ้าว มาเจอก็หวานเจี๊ยบเลยสิครับ ยิงใส่กล่องไปเลยดูศัตรูไหน ดูศัตรูซ้ำไปก่อน ศัตรู เฮีย เก็บของ ไปช่วยคอยเลย เจอแล้ว อยู่ไหนวะ ไหนวะ ตายแล้ว เอาชุดฉันนั่งก็สวยงาม
ช่วยด้วย Double kill.
โอ้ my god ผมจะ เป็นตอนนี้ผมจะแพ้แล้ว มาดิวะ เอ้า ตานี้เราก็แพ้ฮะ เพื่อนเลย ตอนนี้แพ้ 2-0 2-1 โอ้โห เราก็มาอยู่ที่อะไรไม่รู้ ศูนย์การเรียนรู้อะ ผมได้ซื้อลูกซองมาแล้วนะครับ กองไฟไปเลย นะฮะ ไหนวะเอ้า ฮะ ใครยิงวะ sniper วะ เอ้ยยิงหัวแตกเลยอ่ะ มาเราก็มาได้อยู่ที่ยังไม่รู้นะ ได้ลูกซองฟรีวะฮะลูกซองสองไม่ ต้องสลับปืน เป็น sniper เอ้า ยังไม่พอโอ้โห ต้องอัพเงินแล้ว รวยไม่อยากพูดเพียงเล่นกันเลย 2-2 แล้วผมพาคนสุดท้ายยิงสุดท้ายเอาชุบเพื่อนก่อน เพื่อนรอ ฮะ ชุบเพื่อนแล้วนะ แล้วก็มาอยู่ 3-2 นะฮะ ก็บาท เราซื้อของเสร็จแล้วเนาะ โอเคผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจบกันแค่นี้เพราะว่าคลิปมันนานเกิน ฮ่าบ๊ายบาย